เรากำลังเดินสำรวจรางรถไฟใช่ไหม ใช่ไหมเป็นเอก รางรถไฟจะพาไปไหน ไปตู้นอนรถไฟมีตู้นอนรถไฟเดินไปดู โอเคเป็นต่อโอเค พี่ต่อเดินบนราง อันนี้ไม่มีรถไฟนะครับ เด็กๆถึงได้มาเดินบนรางได้เนาะยังไม่ถึงเวลารถไฟมา อันนี้เป็นรถไฟนะครับ ที่ น่าจะเอามาทำเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นตู้ สัมภาระนะครับ ที่มาดัดแปลงเป็น น่าจะเป็นที่พักสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ มีที่ต่อพ่วงด้วยใช่ไหม เอามาทำเป็นที่พัก ของเจ้าหน้าที่ เด็กๆก็สนุกเลยนะครับ ได้เดิน สำรวจรางรถไฟ